โอเค วันนี้ก่อนออกจากบ้านนะคะ ตอนเช้าดื่ม V3 ไปแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกำลังจะไปที่โบสถ์วันนี้มีกิจกรรม Father's Day นะคะ ก็เลย ก่อนจะ ไปมันต้องมีอาหารเยอะอะที่โบสถ์อะมันมีอาหารเยอะอะก็เลยต้องเอาวิสลิมดักไว้ก่อนนะคะเนาะ วิธีชงเหมือนกันเลยเหมือน V3 เลยเนี่ยก็1ซองต่อน้ำเนี่ยประมาณแค่นี้อยากได้เข้มข้นมากก็ไม่ต้องใส่น้ำมากนะคะ อยากได้เข้มข้นน้อยก็ใส่น้ำเยอะๆหน่อย1ซองนะคะ น้ำปริมาณเท่ากันนะคะ น้ำปริมาณเท่ากันกับใส่ V3 เลย ก็ประมาณ 6-8 ออนซ์อะ โอเค ต่อไปนี้ ปาร์ตี้ ไปปาร์ตี้แล้วนะ ก็คือไม่เชิงปาร์ตี้หรอก คือเขาเป็นเขาเรียกว่า บาร์บีคิวนะคะ ไปบาร์บีคิว ไปปิกนิกกันที่ park นะ สมาชิกที่โบสถ์เขาก็จะเอาอาหารไปกันนะ วันนี้เราก็เตรียมส้มตำ นะคะ แต่เป็น papaya salad ก็คือเอาส้มตำ ทุกอย่างนะรวมไว้ในถาดแล้วนะคะ ไปถึงแล้วก็คือเราเตรียมถุงมือไปด้วย แล้วก็ไปขยำขยำเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ทานได้เลย แล้วก็วันนี้มีขนมมันนึ่ง แต่เราไม่ใส่มะพร้าวนะคะ เพราะว่า เด็กๆหรือคนฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยเขาไม่ทาน มะพร้าวนะคะ ที่เป็นมะพร้าวขูดอ่ะ เราก็เลยใส่แค่น้ำกะทินะคะ โอเค ใส่น้ำกะทิแทนน้ำ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวน้ำจะไปแล้ว <laughs> ไปปิกนิกแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกัน